สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะลุงมาจากไหนเนาะนี่ถอยหลังเข้าไปนี่
โอ้ ทำอะไรกันอยู่นี่ยังเหมือนเดิมอยู่เลยนี่
โอ้ไม่มีเวลาไปเที่ยวอีกหรอ
อยู่แค่วันเดียวเนาะไม่ทำงานกันเลยเนี่ย เอาเร็วๆเข้ามาเร็วมันจะหัก
เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไปได้เดี๋ยวผมจับ
อ๋ออย่าหมุนนะอย่านะโอ้ยเนาะเขาติเตะ
เดี๋ยวทราบ
ตัง
ยางมาก่อน
ไหนค่อยไปบ่ได้
ไอเหยียบมันหรอนะ
เดี๋ยวมันก็หักแล้วเนาะ
อย่ามันหักเนาะ
ข้าวน้ำเดี๋ยว
เหยียบก็ย่ามันหักของคนเนาะ
เที่ยวไหนมา
ใครจะมีเกิดนะ
เปลี่ยนไฟเบรก
ของคอยนี่ละ
เปลี่ยนไฟเบรก
คอยถือมาแล้วคอยว่างก่อนคอยยกอันนั้น
สั่งอะไรตาม ตามครับ
ไปเบรกเนี่ย
ของโบราณไอ้อะไรขาดแล้ว
โอ้ยไม่เวลาดอกรุ่น
อะไรขาดตลาดเลย
ขึ้นไฟข้างในนะไม่ใช่ข้างนอกนะ
อ๋อ
หลอดไฟข้างใน
อะไรขาดตลาดแล้วไอ้
มันน่าจะเช็คเวลาเบรกอะเวลาเบรกมันอาจจะ ไม่สวย
รถรุ่นเนี่ยมันจี20 ปีเลยไอ้
ฮะ
เปลี่ยนไฟหลี
2008พูดเล่นนะ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เอาแปด
10 กว่าปีแล้วได้รุ่นนี้ที่ออกมา
เอ๊ะ
เนี่ยแหละ
2014
โอ้ย2008แต่มันออกมาอะไรเรียกกับเชฟของผมอ่ะรุ่นเดียวกันกับเชฟของผมอ่ะ
พอ
อ๋อ2014ก็รุ่นเดียวกับพี่
ออนิวตัวนี้เจ้าอย่ามางง
9 ปี ทำไมอะไรหายากแค่วันนี้
เอาวันนี้เกิดการเถียงกันเรื่องรถ
ออนิวตัวเนี้ยก่อนที่จะออกมาเป็นใน รุ่นสเตลอ่ะอีซูสเตลรุ่นของจ่าอาร์ตเนี่ยตัวนี้ออกมาก่อน อย่ามาเถียง ค่อยตัวยงอีซูเด้อ ถ้าโตโยต้า
สรุปไผถือไผผิด
อาจจะ ไม่เป๊ะเท่าไหร่เลยอีซู
โอ้โห
ของข่อย2008คนนี้ ข่อยเกิดกวนตัวท่านน่ะ
เครื่องยนต์หมดเลยว่า
เครื่องยนต์
แม่นิ้วตัวไอเชฟกันนั่นน่ะ
ใส่ของอีซูซุใส่ของอีซูซุไง
ฮะเอาขากล้องมา
ถ้าเป็นเชฟตัวนั้นอาจจะใช่
ใส่ของอีซูซุใส่เครื่องของอีซูซุอยู่
คัมมารี่ของพ่อบ้านบ่าวหอมตั้งแต่พ่ออายุ24 25รุ่นเนี้ยหัวจรวด
<laughs>
เป็นแท็กซี่ลีมูซีนเยอะนะรุ่นเนี้ย
รุ่น รุ่นอะไรแน่รุ่นแท็กซี่
แท็กซี่ลีมูซีนอ่ะสนามบินอ่ะ
แท็กซี่ไม่ใช่รุ่นเรือแท็กซี่อ่ะ
ต่อมาก็เป็นคัมมารี่อีกตัวหนึ่งคัมมารี่อีกตัวหัวเป็ดตัวเล็กๆนะ
มาใช้งานดิรับเลยป่ะ
บ่เจ้าไหนใส่เบียร์ใส่งานกันได้สองเว้ยเฮ้ย บ่ต้องมาไหม ตำรวจเขาเอาโมเมนต์ว่าจะบอกว่าตำรวจมาแต่ว่า
รู้จักทำมา ทำงานทำการไม่อยู่แค่วันเดียวอู้งานกัน
เส้นไหนเส้นไหน ดูเส้นกลางเส้น ข้างในเนี่ยข้างในเนี่ย
ลุงบอกว่าลุงไม่อยู่นะคะอู้งาน
ทางไหนเหรอ ไม่ใช่เสียนเจ้า
งูนะ
โอ้ผิดดิ
เสาใหญ่เสามัน
กลางเส้น
กลางเส้นเอาลงเอาลง
อะไรเนี่ย ทำยาวหรือทำสั้นเนี่ย
เอา นี่แหละ
อันนั้นตัดทิ้งบ่ที่เหลือน่ะ
ครับคนรวยเนาะ
โอ้ย ไม่อยากได้ตรงข้อต่อมันบ่
ครับ
อะไรเนี่ย
อีหยังของเจ้าอ่ะแทนที่จะมาวัดแล้วก็ตัดเอามาทำแล้วก็ตัด มันเบียดิมแน่นโอ้ย
โอ้ยบ้าน
เขา
หมู่บ้านเศรษฐี
คนรวย
รวย
เอ้ย
เด็กเส้นแค่ไม่กี่หมื่นคือเส้นอย่าง
ไป เอายากเอายาก
โอ้ย รถไข่เนาะเหรอ
ตัดทิ้งจริงป่ะนี่
รถผู้ใดเกะกะ
เออรถใครเกะกะจังวะเออโอ้
โอ้ยเนาะ ขอโทษนะประตูรั่วเลย
รถใครเกะกะรถลุง
ประตูรั่ว ไม่ต้องถอยแล้วลุงไม่ต้องถอยแล้วไม่เป็นไรได้อยู่
มันกลัวสะเก็ดไฟโดนรถผม
โอ้ครับ
รถแกหาอะไรยากมันออกกำลังใจ
อย่าถอยหลังแล้วกันเลย
รถเบิ้ลหาอะไรยาก
ลุงก็ออกไปแล้วนะคะ เลื่อนออกไป
เอาไปซ้ำน่ะ
ตัดปลายก่อนติ
น้ำมัน
ยังมีปลายเหลืออยู่เนาะไอ้เอ้ย
ถังน้ำมันมันเป็นนี่เนาะ ของอีสุด้วย
ลงไปก็จะล่าง
คุณหมอก็จะตัดเหล็กนะคะใส่เนาะ
ทำน้ำมันเครื่องจะออกเบิดเลยนะ
ล่างออกหมดเลยไป ของสร้างนั่นเฮ็ด โจกออกหมดเลย คนนึงมัดคนนึงก็ตลับเม็ดวัดเลยนี่ก็ตัดไป ไม่ใช่ไฟมัดแหนมมันสั่นๆก็รอ
เอาไปตั้งอย่างลูก
มีเน็ต
ร้อย เสียงตอบเหล็กก็ต้องปิดเสียงนะคะดังมาก
แต่นี่ยังไม่ได้ซื้อเน็ตเลย
นี่นะคะตัดเสร็จแล้วก็จะเอาไปทำเนาะ
มันจะ
ไหน
ดังเสียงดังมากปิดเสียงไว้นะคะ
โอ้ย ดูเนาะบ้านคนรวยก็ออกแบบเนาะ
ครับ
แต่ที่จะ เหล็กนี่เชื่อมเซนี่ก่อนแล้วค่อยปูไหมนะมาปูก่อนแล้วก็มาทำเป็นจ๊อกเหมือนเดิม แล้วก็บอกว่า จบวิศวะมา ดีนะไม่บอกว่าจบวิศวก
ค่ะสู้ๆนะคะย่าหนิงขอบคุณค่ะ
รโยธามา แล้วอยากเป็นทนาย
ขอบคุณนะคะ
อ้าวลามไม่มีใครอะไรวะ
เป็นเรื่องแล้ว
เอาไปบอกเกี่ยวเด้อไปแล้ว
แล้ว
หลายเรื่อง
บอกบ่ได้ยินเด้อ
หลายเรื่องเลยมันนี่
เอาเขาใส่ประตูก่อนมาดิ
ไม่ได้ป้านี่จะเด็ก
บ้านนี้เขาใส่ประตูก่อนบอก
โอ้ยบ่ว่าเลยเนาะ ใส่ประตูใส่หน้าต่าง
ใส่ประตูหน้าต่างก่อนเหรอ
โอ้ยอันนั้นเด้อ เขาก็ใส่ก่อนนั่นล่ะผู้ใดบ่
เมื่อไหร่บ้านป้าจะเสร็จเนี่ย
ก็เสร็จแล้ว
ทำไมครับนะ
เกือบจะเสร็จแล้วมันยังไม่เสร็จ
คิดจะเสร็จแล้วเลยวะ
คุณอุดมสวัสดีค่ะย่าหนิงค่ะ
ยัง ตัวนี้ยังไม่ได้
เข้า
ไป
ตัด
มากดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ไหนมา ไปทำไมธุระอะไรของมึง
โอ้ยไป
ฮะ ไม่ทำไมท้องมึงแข็งอย่างวะ
เขาเก่งเนาะ
อันนี้ฉีกออกเลยนะ
บอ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 
ว้าฉีกออกตอนนี้แหละงานงอกพี่อ๋อ
ไม่แล้วยังไม่แล้วยังไม่แล้ว
ไม่ต้องออกเลยมันไม่สวยออก
เก็บสีไหมล่ะครับถลอกเนี่ย
มันมาแล้วยังไม่ไปแกะแหม่
<laughs> เก็บสีไหมล่ะครับถลอก
ยังไม่ทาสีแล้วดูยังไม่แกะออกเลยเนี่ยขนาดนั้น
อันนี้ต้องทาสีอีกบอก
ทำแหม่
โอ้ ไม่ได้เสร็จง่ายๆด้วยงานเดิมมาแล้วตัวนั้นนะ ทาสีนี่บอก
แต่ตัวนี้ยังไม่แล้ว
เอาไม่ลอกสี
อันนั้นตัว อันนั้นมันลอกแต่
ค่ะ
มีคนเปิดน้ำใส่ก็ยังไม่ได้ทาหรอก
คุณอัศนีสวัสดีค่ะย่าหนิงค่ะ
ถ้าตั้งน้ำออกก็ทาใหม่
เข้ามากดไลค์ให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่สีทนได้นะ
คุณละออนะคะ
เป็นได้ไหม
สีไม่ทนน้ำเลย
สวัสดียามเย็นจ้าย่าหนิงสวัสดีจ้า
800 กว่าบาทเนี่ยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก๊อกน้ำหมดเลย800
คุณ
สี
สีน่าจะ100เดียว
เราคำ
ก๊อกน้ำน่าจะ800สามารถทำ
คุณเหลาคำนะคะ
ละลายสีได้
ขอบคุณนะคะกำลังใจนะคะ คุณเหลาคำนะคะขอบคุณค่ะ คุณตรงก็ขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะ
โอ้ประตูด้านนี้เลยนะ
วันนี้ไปไหนมา
แอบขึ้นทางด้านนี้
ว่าเข้า
เข้า
เปล่าครับ
ทางนั้นเลย
นี้ไม่ได้
วันนี้อยู่พักผ่อนกินแกงหน่อไม้ส้มตำนอนกลางวันเลยค่ะวันนี้ค่ะ
เข้าทางเดียว เข้าทางเดียว เชื่อมตรงนี้ห้องครัวมันเที่ย
ประท้วงไม่ได้ไปไหน <laughs> นอนประท้วงไม่ได้ไปไหนไม่ได้ขึ้นเขา
พอเขาทำบ้านเสร็จแล้วก็ มีของ
<laughs> ค่ะ
ก็ยก
นี่นะคะ
ว่าจะไปขุด
หลังนี้ไปไง
ลุงอ๋อเนาะ
ไม่ได้ไม่ให้ยกไป
ถ้าจะไปหา
สร้างใหม่
ทำทั้งวัน
สมุนไพรก็ไม่
ก็ได้
เหนื่อย
ไปค่ะ
เจ้าที่ก็ไม่ยก
เจ้าจะสิบอกของสั้นเจ้าจะไปบอกว่าคนมีเงิน
ก็เลยไม่ได้ไปไหนนะคะ
ไปทำใหม่ก็ได้ตัว
คอยซื้อได้ไปอาศัยอยู่แล้วเจ้าจ้าเนี่ย
อยู่
แอจีก็อุกเลยแบบนี้
บ้านค่ะ
อุ๊กนะคอย
ที่บ้านนะคะยูทูบไม่ได้ไปไหนสักคนนะคะวันนี้นะคะ
ถ้าไปอยู่ตรงนั้น
แล้วเลาะและแถวนี้นะคะ
เอาให้แบบ ลงตัวเลย 10 คูณ 10เลย เนาะ
อุ้ย
แล้วที่เดียวแล้วเล่นมา
วัน อะไรนะคะวันนี้
เอา
5 คูณ 10ก็ได้เอา5แล้วก็10
กินข้าวกับอะไรครับ
ไม่ต้อง5 คูณ 10ถ้าไปอยู่นู่นน่ะ
อ๋อวันนี้กินข้าวกับ แกงหน่อไม้ค่ะแกงหน่อไม้ค่ะ
สั่งของแถว
10 คูณ 20คูณ 30เอายาวๆเลยก็ได้ครับ
วันนี้กินข้าวกับแกงหน่อไม้นะคะ คุณเหลาคำนะคะชื่อ
สั่งของแถวเลย
ทำเป็นห้องแถวเลยก็ได้
ผมชื่อ วันชัย
น้องมันเสียงดังใช่กัน
ค่ะ
ไปจอง
แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลง
ที่ใครน้ำเด้อเราใคร
จ้าชื่อวัน
แต่เพียงเท่านี้นะ
เดี๋ยวจะ
ชัย
คะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ล็อกละ
Subscribe ให้แม่ดา
ขอเราขายน้ำไปด้วยสิ
กกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ